กางเกงก็คือส่งหัวหลุมแท้ละบัด
วันนี้นะคะเราจะไปเก็บแมงจีซอนกันนะคะทุกคน นี่นะคะมือเก็บของเรานะคะ ไปแล้วนะคะ เราจะไปเก็บแมงจีซอนกันค่ะ ขนาดเอาไว้เขายังมาเห็นอยู่ลุง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเรานะคะมะเหมี่ยว แฟมิลี่นะคะนี่นะคะ วันนี้นะคะพาทุกคนมาเก็บกี้ซอนนะคะ เพราะว่าหน้าขาดหน้านะจ๊ะทุกคนนี่กำลังไล่เก็บแมงกีซอนกันเลย วันนี้นะคะถ่ายแบบบ้านๆนะคะ ใช้ กล้องธรรมดาเราถ่ายนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันนะคะ แล้วเราเก็บแมงกีซอนนะคะแล้วเราจะไปทำ แจ่วกันค่ะเขาเรียกว่าอะไรน้ำพริก นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปรับชมนะคะ ตอนนี้ไปเก็บแมงกีซอนกันต่อก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวมันนะคะ ไปเฮ็ดกินมันคือหยังนี่ โอ้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเราสองแม่ลูกในช่องมะเหมี่ยวแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะ หลังจากที่ไปเก็บมาให้เบิ่งแล้วนะจ๊ะมื้อนี้ก็ตำแจ่วแล้วก็ทอดกรอบ สิมาพาสู่อันทุกคนมากินจ้ะกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะแม่เนาะ
แซ่บแซ่บ
โอ้ยจำก่อน ห่วยสันดอก คำใหญ่ๆนะจ๊ะ มันจ้ะ มันจ้ะ นี่จะโตใคร
มีสองเมนูจ้ะมัน
มีแต่แม่ไข่
อันนึงตำอันนึงทอดกรอบ อันนี้บ่ได้เลี้ยงจากธรรมชาติ บ่ได้นี่สิบ่ได้กินเพราะว่าเราต้องได้กินปีละเทื่อ
ขาดมากกับไปเล่นเอาน้ำ รถไถ <laughs> วิถีชีวิตธรรมชาติค่ะ เจ้าเนี่ยเฮ็ดขายได้เลย ไม่คุณซูเปอร์แมนคุณมาอย่างดูแท้
ส้มเดือให้บ่ เครื่องเคียงเฮาอะนั่นปกติมันต้องมีหอมมันนะนั่น
อร่อยแฮง บ่บอกใจไปเลย ผักพันเท่าไหร่จ้ะแปลง เลิศไหม
แซ่บ เผ็ดอยู่แล้วนะคะแต่ว่ามาเหมียว กลับ <laughs> อืม
แม่เราเป็นคนขี้อายแล้วจ้ะ บ่คือแม่เดือน แม่เดือนนี่เว้าบ่หยุด แม่นี่บ่บอกเว้าก็บ่เว้า ทำให้กินอย่างเดียว กับข้าวแม่แซ่บบ่แซ่บก็บ่รู้แต่เบิ่งลูกนู่นล่ะมีแต่ผู้ใหญ่ๆ มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง
เมนูปิดแล้วจ้ะ มัน แม่ไข่
มันไข่แทบทุกตัวเลยจ้ะ
กรอบ เบิ่งก้นจ้ะ
ขออภัยในเล็บนะคะ เล็บแหลวเพราะว่าพากันไปคุบอัน แม่งกันจิซอนนี่
อยู่ในไร่นาเนาะ มันก็มีตัวมันก็เปื้อนตัว
ล้างแล้วเด้อจ้ะบ่แม่นบ่ล้าง
ล้างแล้วจะล้างบักนาวอย่างดีจ้ะแต่มันบ่ออก
<laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง
อิหยังมามันคักล่ะ บ่ได้ใส่อิหยัง อุปกรณ์ก็มีว่าแซ่บแซ่บมันเป็นจั่งใด มันเป็นนำคนเฮ็ดบ่มันเป็นนำหยัง
มันเป็นนำคนเฮ็ดแหละเนาะ
อืม โต้ลมหนาว มื้อนี้น่ะ
อืม ลมเย็นสวยๆ
ต่ำสุด 10องศาจ้ามื้อนี้ ตอน6:30โต้ลมหนาวพากันใส่เสื้อแขนยาว เพิ่นว่ากินกับอิหยังก็แซ่บเนาะขนาดหอมซื่อซื่อก็แซ่บ
อือฮึ บ่เหม็นบ่สาบ แซ่บมัน อืม แซ่บคัก แหม <laughs> สองเทื่อแล้วว่าจะบ่เว้าแล้ว
<laughs> บ่รู้ละมันมีคนอยากกินนำ <laughs>
นั่งอยู่หน้าบ้านหนาวๆเนาะ ลมมา ตัวคำใหญ่ๆเลย หากินยากเลยบ่ <laughs> มันได้หยังวะ
มีไข่ มีไข่
แซ่บอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องเออ อืม
แตงเอียง
โอ้บักแตงก็แซ่บ มันจะแนวแซ่บๆสิบ่ใหญ่ได้จั่งใดเนี่ย <laughs> อืม อืม เมนูนี่ อร่อยที่สุดละ อร่อยมาก บ่อยากเซากินเลย แซ่บมากเลยจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่ง
อาหารแปลก เขาเรียกว่าอะไรนะ อาหารพิสดาร
อาหารป่า น้องสิจัดการจัดการจัดการ สังหารหมู่ กัดไปแล้วเรียบร้อย
โอ้ยสองแม่ลูกจ้ะบ่แซ่บปานใดเขาก็จะเบิดติบแล้วจ้ะ
เนี่ยข้าวร้อนๆกินกับอันนี้เนาะแซ่บเนาะแม่เนาะ กับลมเย็นๆโอ้ เข้ากับบรรยากาศ
10 องศา
ตอนนี้เช้า10แล้วตอนนี้ประมาณ20มั้ง แม่นบ่ ประมาณ ใครอยากกินมาหน้ามะเหมี่ยวได้เลยจ้ะ
ยังอยู่จ้ะบ่ทันได้แล้ว
หลายอีกหลายให้อยู่ ยัง
เอาเด้อผู้ใดอยากมาเก็บนำกัน
บ่ได้ขาด แซ่บจ้ะ
เบิ่งว่า แม่ไข่ตุ้ยๆ
มันอ้วนเนาะแม่เนาะ
มันเป็นยามมันเลย บ่คือยามฝนยามฝนมันจะ
อยากจ่อยนั่นเนาะ
แม่นมันบ่มีไข่ นาเราก็บ่ได้ใส่สารเคมีอิหยังจ้ะมีแต่ ใส่ปุ๋ยธรรมชาติ อีปูก็หลาย
ปุ๋ยธรรมชาตินี่ก็คือปุ๋ยชีวภาพนะคะ ที่จะหมัก
ทรงบ่เขียวก็ใส่ขี้งัวนำจ้ะ งัวก็งัวเราล่ะ
มื้อนี้นะจ๊ะขอลาไปก่อนนะจ๊ะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่ด้วยจ้ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย